แตกต่างกันมากเลย ดูลึกขนาดไหนแล้วเพชรจะปั่นจักรยานไปได้ไงเนี่ย ปั่นไม่ได้แน่นอน ก็เลยต้องจอดไว้ที่ทำงานนะคะ นี่คือ หน้าหนาวของนอร์เวย์
ตื่นเช้าขึ้นมาเราเจอสภาพนี้นะคะ แล้วฉันจะปั่นจักรยานได้ไหมเนี่ย ฉันต้องวิ่งไปทำงานแล้วค่ะ ลมแรงอย่างเงี้ยโอ้
มาชิโกเย็นนี้ อาหารนักเรียน เย็นนี้วาชิโก นี่นะคะ อยู่ทำงานกับสองคนมันก็จะเป็นอย่างนี้ เลิกงานแล้วนะคะ สรุปแล้วเพชรก็ต้องจอดจักรยานไว้ที่ทำงานนะคะ เดี๋ยวเพชรก็จะเอาจักรยานของตัวเองนี่แหละ ไปจอดข้างในค่ะ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปเที่ยวนะคะ มันไม่คุ้มกับการเสี่ยงค่ะ เพราะว่าเขายังไม่เกต snow นั่นน่ะเกตหิมะนะคะอู้ลึกลึกลึก นี่ค่ะ เส้นทางจักรยานนะคะ หิมะขนาดนี้เลยค่ะ ตกทั้งวันค่ะ โอ้ยไม่รอด เมื่อเช้าเพชรมาเพชรก็กลัวสุดๆนะคะ ปั่นมามันก็ไม่ถึงขนาดนี้นะ แต่ตอนนี้คือ เต็มแล้วค่ะ ก็เสียวเหมือนกันนะคะ เมื่อเช้านี้ เพราะว่าหิมะมัน เยอะแล้วก็ลมก็แรงค่ะ ตีเจ็บไปหมดเวลาปั่นจักรยาน เราต้องใส่หมวกตรงนี้ด้วยนะเนี่ยตามจริง เราจะได้ไม่เจ็บนะคะ หิมะในช่วงฤดูใบไม้ผลิ เอ้ยดอกฤดูใบไม้ร่วงก็จะประมาณนี้ค่ะ ผู้ปกครองบางคนบอกว่าเห็นรถหลายคน หลายคันที่เขา ขึ้นไม่ได้ เพราะว่าบางคนยังชะล่าใจอยู่นะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนล้อรถ นั่นเอง เพราะว่าเขต เขาก็คือ 31 พฤศจิกต้องเปลี่ยนเป็นล้อ winter นะคะ แต่ว่าหลายคนยังไม่มีเวลา เปลี่ยนเลย โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ ขนาดเดินยังเจ็บเพราะลมแรง แตกต่างกันมากเลย ดูลึกขนาดไหนแล้วเพชรจะปั่นจักรยานไปได้ไงเนี่ย ปั่นไม่ได้แน่นอน ก็เลยต้องจอดไว้ที่ทำงานนะคะ นี่คือ หน้าหนาวของนอร์เวย์ เดินกลับบ้านวนไปนะคะ โอ้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดหิมะถล่ม มันก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ความลึกของเขา ว้าว ยิ่งโค้งนี้ยิ่งอันตรายนะเมื่อเช้านี่ เรียกได้ว่า เสียวสุดๆนี่ <laughs> ลื่นแล้วนะคะ เพชรไม่ได้ใส่รองเท้าหน้าหนาวนะเนี่ย เป็นรองเท้าที่สำหรับเดินเขาค่ะ ที่กันน้ำกันอะไรได้ ก็ใช้รองเท้าคู่นี้นะคะ ดังนั้นถ้าหิมะละลายก็จะเป็นน้ำแข็งทันทีนะคะ เดินก็ต้องเดินระวัง นี่เลย ปั่นมาทางนี้ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนไปเส้นทางใหญ่นะคะ เส้นทางใหญ่รถก็เยอะ แถมก็เขายังเกตไม่ดี ผู้ปกครองบอกแนะนำจอดไว้ที่ทำงานเพชรเธอไม่ต้องปั่นกลับบ้านอุ้ยขนาดว่าเดินยังลื่นเลย แล้วรถฉันจะเหลืออะไร ธรรมดานะคะ ของการที่เรา จะออกกำลังกายบางคนก็ จูงขึ้นมา ดีแท้ฉันที่จริงฉันก็เข็นกลับบ้านได้ พรุ่งนี้เพชรก็เตรียมมาวิ่ง อย่างเดียว <laughs> เตรียมที่จะวิ่งนะคะ นี่ก็เพื่อนร่วมทางของเรา ขึ้นไม่ได้ เข็นขึ้น snow ค่ะ เข็นขึ้นหิมะ เข็นเข้าไปนะจ๊ะส่วนฉันจะเดินไปเอง เป็นธรรมดา จะทนดูขนาดถนนใหญ่ยังหิมะเต็มค่ะ ถนนนั้นก็ เรียกได้ว่าก็ปั่นได้นะ ที่จริงถ้าเราปั่นถนนใหญ่เราก็น่าจะปั่นได้ แต่ว่าจักรยานของเพชรมัน ไม่ใช่จักรยานหน้าหนาวนี่สิ มันก็เลยต้องลำบาก ต้องจอดที่โน่นยาวไป วิ่งตามถนนเราต้องวิ่งช้าๆ 4:30นะคะ มืดแล้วมืดแล้ว เพชรต้องข้ามทางม้าลาย อุ้ย เดินระวัง เดี๋ยวล้มมามันจะไม่คุ้ม พรุ่งนี้เพชรก็เข้าเช้านะคะ มืดตื้อๆ การทำงานของเพชรก็ต้องใช้เวลา อะไร ต้องใช้ประมาณ 45 นาทีนะคะ มาทำงาน เพื่อที่จะให้ เหมาะแก่การ เวลาจะได้ไม่มาสาย คืออะไรนะทำงานยาวไป คนที่มีลูกนะคะ ก็จะ ลำบากนิดนึง เพราะว่าเข็นลูกในหิมะนี่มันไม่สนุกเลย ดูค่ะ ทำไมคน ที่นี่เขาถึงต้อง อดทนแค่ไหนนะคะ ลูกมีลูกเล็กนี่ก็เข็นกันไปค่ะ เข็นยาวไป เข็นยาวไป คนนี้ก็กล้าปั่นจักรยาน เปลี่ยนล้อหรือเปล่าวะเนี่ย ยายนี่เก่งจริงๆเลย นับถือเธอ บางคนก็วิ่งกลับบ้าน บางคนก็วิ่งออกกำลังกาย บางคนก็เดินจูงลูกจูงหมานะคะ ในบรรยากาศแบบนี้ ค่ำมาก็จะประมาณนี้ ส่วนเพชรก็เดินคนเดียว กลับบ้านค่ะ กลับไป คิดว่าต้องกวาดหิมะแน่เลย เดาไม่ผิดสามีก็เอารถพาลูกไปซ้อม ฟุตบอลนั่นเอง ซ้อมฟุตบอล เสร็จแล้วเพชรก็คงจะ กินข้าว แล้วรอรถมาก็เอารถไปส่งพี่สาวนะคะ ไปส่งพี่สาว นี่แหละค่ะ ตกตั้งแต่เมื่อคืน จนป่านนี้ พรุ่งนี้0 องศานะคะ หิมะละลาย ก็จะทำให้ เรา ชุ่มชื้นแข็งแรง ตรงนี้น่าจะปั่นได้ หิมะไม่เยอะเพราะว่าตรงนี้ลมมามันไม่มีที่กั้นไงคะ ลมมาแล้วก็หิมะก็ไหลลงไปโน่นหมด ไหลลงไปในแม่น้ำ เดินไปคิดอะไรเรื่อยไปก็ สนุกสนานอยู่นะ นี่ค่ะ บรรยากาศแม่น้ำนะคะ ก็จะประมาณนี้ เดินวนไปค่ะ เสียงเครื่องบินนะ อุ๊ย นี่อะไร ทำไมมันแดงอย่างเงี้ยอ๋อ มันคือหลอดไฟนั่นเองนะคะ หลอดไฟหลอดไฟเพชรก็ตกใจนึกว่าแต่ผีโป่งไม่เอาโป่งเป่าเป่ามา เดี๋ยว บรรยากาศ ข้าม ริมคลองนะคะ โรแมนติกมากเลย มันก็จะสวยค่ะ หิมะตกใหม่นี่จะสวยมาก แต่วันนี้ลมแรงนะคะ มันก็เลย หิมะจะก็เลยไม่เกาะที่ ทะเล ไม่ที่ต้นไม้ น้ำก็เป็นน้ำแข็งนะคะ เฮ้ย เหนื่อยแล้วเดินแค่นี้ เส้นทางชีวิตนะคะ รถ10 ล้อนะคะ ขึ้นไม่ได้ เราก็จะเห็นนะคะ เส้นนี้ประจำถ้าหิมะตก10 ล้อขึ้นไม่ได้ค่ะ นี่ก็เส้นทางเพชรปั่นจักรยานนะคะ เมื่อเช้านี้เสียวสุดๆ เขาก็ยังไม่มากรีดหิมะ คงจะปล่อยให้ละลายเองค่ะ อะไร เอา เราเหมือนจะ มาเจอคนรู้จักนะคะ แต่ไม่ใช่ <laughs> เกือบทักเพื่อนผิดแล้ว เจ้าช่วย นึกว่าเพื่อนเอ๋ การจราจรติดขัด
นี่แหละค่ะชีวิตในต่างแดนนะคะ เมื่อหิมะตกเราก็เจอ ภาวะปัญหาก็คือมาเกตหิมะไม่ทันนั่นเองเดินลุยหิมะยาวไปค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวมาดูคลิปหน้าว่า เราจะนำเสนอการใช้ชีวิตในนอร์เวย์เรื่องอะไร เจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสมหวังคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาสวัสดีค่ะ
I've been waiting on the pavement, lips locked on the sidewalk skyline.